สวัสดีครับ มาแล้ว มาแล้ว มื้อนี้มีพัสดุมาส่งครับ ไปเบิ่งก่อน หน้าเวที บ่รู้คือกัน น่าจะ 4 โมงบ่ มันแดด เป็นตาแดดแฮงบ่ล่ะ 4 โมง นี่ครับ กำลังเดินไป โอ้ รถคันสีแดงๆ ครับ
มือกีตาร์
เบสครับ
มือเบส
มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว เอาครับพี่น้อง รับของแล้ว เดี๋ยวมาส่องแนวกินก่อนครับ ได้หยังกิน โอ้ ซุปมะเขือ โอ้ ดีการนะครับ โอ้ เสียดายบ่มีไข่ต้มนะครับ ใส่ซุปมะเขือ ซุปมะเขือ แล้วก็ โอ้ แจ่วปลาแดก ครับ โอ้ ข้าวเหนียว ข้าวเจ้าก็มี เดี๋ยวครับพี่น้อง เดี๋ยวหาแนวอยู่แนวกินก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไปแกะกล่องครับ รับพัสดุเมื่อกี้ สิแม่นหยังอยู่ในกล่องครับ <laughs> แกะ แกะ ไปครับพี่น้องกินข้าวครับ กาแฟ
นี่แบบนี้เลยอะแต่ว่ามันเป็นสีน้ำเงิน ใหญ่กว่านี้แล้วก็หนักพร้อม
กินข้าวกันด้วยครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องกินข้าวอิ่มแล้ว กลับห้องก็ครับวันนี้ พอดีมีวินมอไซค์มาครับนี่สิได้ขี่มอไซค์วินมอไซค์เข้าหอ ครับตอนแรกมีซ้อมครับพี่น้องเดี๋ยว หอต่อแล้วครับหอเดิมด้วยครับพี่น้องอยู่หอเดิม นี่ครับ ครับห้องเบอร์8โอ้14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ ห้องแล้วครับเดี๋ยวค่อยแกะ มื้อนี้มีงานขาวดำครับนี่ข้างหอหลังหอ เพราะว่าหลังหอที่เป็น พื้นที่วัดครับมีเมรุครับมีงาน ขาวดำมื้อนี้ ออกได้ไหม นี่ครับพี่น้อง อันนี้เป็น เบสตัวเก่าผมตั้งแต่อยู่สาวน้อยครับตัวที่ใช้อยู่พุ่นครับตัวนี้ พี่น้องอาจจะสังเกตแต่ก่อนเป็นสีขาวครับตัวนี้เฮ็ดใหม่ตัวนี้ครับเป็นสีบอลครับ วันนี้เราก็สิแกะเพลงครับพี่น้อง <laughs> วันนี้มีงานขาวดำครับ พระสวด กล่องไม่ยังเนาะบัดนี้
พ่อซื้อมาได้แล้วเอฟเฟกต์
โอ้
พ่อซื้อมาได้แล้ว
โอ้แกะกล่องยังเนาะ
แกะกล่องเนี่ย
สาบ
<laughs>
ได้ขาบ่
เดี๋ยวครับพี่น้องลุ้นลุ้นลุ้นมียัง
รุ่นครับพี่น้องรุ่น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 
อยู่ในกล่อง
เอาขาบูบี ที่นี่ก็เหลือแต่ให้ สุดเมียน นั่นมันเป็นองค์ประกอบด้วย
เอาส้มรักๆกัน
จอบก่อน
คุณรักใช่ไหมให้เห็นเอ่ย สนับสนุนเลย
โอ้ยทั้งฝ่าวชอบบัดนี้
ลุ้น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 
แต่ไม่ได้
เราเช็คข้าวเราไปนะ
บอก
แม่น
แม่น
ยังบ่ได้อยู่ เปิดข้าวบ้าน
กำลังหยิบปล่อยงู
เบิร์นะครับพี่น้องเบิร์นะครับเบิร์เด้อ
กำลังหยิบปล่อยงู
อ๋อ โอ้เป็นยังเนาะบัดนี้
ไปถาเบิ้งอะไรไหมที่ไป
ลังงู
งูมีขนบ่ได้เบิ้งจักเทื่อ
เป็นจังไดงูมีขน
ไปถาเบิ้งบ่ได้เบิ้งจักเทื่อจนลืมจะขายยาจน
เกียร์
จบ
เขาคายยาเนาะ
บอกจนเขาลืม เลยว่า
ลุ้นลุ้น โอ้มาแล้วมาแล้ว
ใกล้แล้วครับพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว โอ้เปิดกล่อง
มันเป็นยังไงสั่งอะไรมาเนี่ย ตัวไหน
ค่อยว่าเป็นเคสใส่เอฟเฟกต์มา ดาวดาว
เบิ่งครับเบิ่งครับ
เป็นหยังเป็นหยัง
เคสเบิ้งหนาๆอย่างเงี้ยไม่ใช่เอฟเฟกต์หรอ
เป็นหยังเนาะเอา
เคส หนาๆอย่างเงี้ยใส่เอฟเฟกต์
อ๋อ ตู้เย็น
โอ้ตู้เย็น
แบบเปิดมาปุ๊บเห็นตะไคร้ควง้
โอ นี่
เหมือนในข่าว
ตอนไม้เหรอ
เห็นตอนใหม่แล้วตอนหินเลย
โอ้ได้เคสใหม่ออกเคสใหม่ตัวนี้
แล้วบอกจะไปไหนเบิดเนี่ย
เห็นไหมครับพี่น้อง เบิดไปกับพันหา
กินขี้เกียวหอมด้วยเลยแล้วเนาะ
มีแต่ไล่ใจไล่ไหนบอกครับนี่
โอ้ของใหม่ของใหม่
โอ้
เอาของฉลองเลยครับเนี่ย
โอ้สลองเคส
ไม่ย่าง
โอ้
สลองเคสเอฟเฟกต์
เอาซันเลยบ่ไอ้
ได้เอฟเฟกต์สิบ่ได้ไปกินเป็นเท่พุ่นบ่
เจิมไงเจิมไงฉลองตัวเนาะ
โอ้โห
โอ้
โอ้ยเหลี่ยมเมฆเลยของใหม่วะ
โอ
ทรงโป๊กวะเนี่ย
กว่าสามงานได้กระไล่มึงของ
บัว
บ่
ใหม่คือลายตุ๊กเกียอย่างเงี้ย
ผมพบเป็นไล่ค่าบอล
อ๋อ
บ่ค่อยบ่ตรงปก ข้างในโอเคบ่เอาลองเบิ่ง
ข้างในโอเคก็โอเคแล้ว
ได้เยอะ
มีสายตีนตุ๊กแกไว้แล้วเรียบร้อย
โอ้ใส่งานเลยตัวนี้ครับ
ใช้งานเลยใช้งานเลย
แหมขี้ฝุ่นเต็มอยู่
วางก่อนก็ได้โอ้อย่างนี้นี่เอง
เนี่ ยพี่น้อง
หลักกันเนี่ย
แจ๋วแจ๋ววันนี้ โอ้มีแต่แนวแกะกล่อง กำลัง
Two two
ซ้อมกันครับพี่น้อง โอ้เคสคอยถึงห้างเถอะเนาะบัดนี้หูหิ้วกับบ่มี
two เจ็ด two ครับสวัสดีครับ
นี่เพี้ยนสนใจปะเครียด
ไว้
เอาดอก
กันของเสียหายนี่แหละ คิดเอฟเฟกต์ใหม่แล้วก็โอ้ส่อง
สอนเจ๊ข่อยกิน
โอ้กีตาร์ใหม่ตัวนี้ โอ้กีตาร์ใหม่เป็นลายไม้อีก
ไม่นะครับไม่จนเก่าพี่น้อง
ไปเลย
ใหม่
ร้านหน่อย
โอ้
ร้านหน่อย
ทีนี้เพลงมัน
นี่เป็นแนวของใหม่โอ้
เพลงเดียว
วันนี้ซองเบสโอ้ย
มันไปอยู่หลังนกจ๋า
เบสกับเบสใหม่ตัวนี้
ใส่โอ้ย พี่น้อง
โอ้เบสใหม่เบสใหม่
เพิ่งเบียดไหมเบียดไหมบุญน่ะแต่ปีกลางท่านได้แกนนี่ออ้กอยู่
โอ <laughs> ทุงพิการยังบ่ลอกเยอะ โอ้ยี่ห้ออย่างน้อย
Fender ครับพี่น้อง
หาสื่อ EQ กันหน้าวะ
Fender
โอ้เป็นเดอร์ตัวนี้
Made in Made in Made in
เม็กซิโก
ของดีเนี่ย
ยังบ่มีเงินฮอต US <laughs> โอ้ครับ
โอ้ คักไอ้คักคักคัก
กีตาร์กับไม้เคสกีตาร์กับไม้เบสกับไม้ครับพี่น้อง
แมน
จากไม่ยากเป็นเจแปนครับท่านเป็นเจแปนไปก่อน
พอจบแล้วพอจบเพลงของดีแล้วปุ๊บเพื่อนจะหยุดพูดคุย
เงินบ่ถึงงบบ่ถึง
ค่อยเขาเพลงโชว์แรกหัวโชว์
นั่นเขาต้องบอกมาติดกัน
แล้วก็ ได้ยินข่าวว่า เครื่องเป่าก็มาใหม่ครับพี่น้องโอ้นทางพุ่น
ก่อนล่ำพื้นกับ
คีย์บอร์ดก็ใหม่โอ้มีแต่แนวใหม่ๆครับ
ไปใหม่
มีแต่วัยรุ่น ไฟแรง โอ้จันต่อมาแล้ว โอ้มาแล้วครับมาแล้ว จันต่อมาแล้วโอ้
โอ้นึกว่ากีตาร์หายเนาะ พันตีแม่ นึกว่ากีตาร์หายตอนแรก ผมเอาไปเปลี่ยนปีกา
โอ้พอกีตาร์พอตัวนี้สะ
กีตาร์อยู่ในตู้เสื้อผ้าหาย
โอ้แกงอะไรวะ
ไม่ยังเนาะบัดนี้
โอ้ดูครับ
ลุ้นความกันครับลุ้นความกัน
มือกลองกับ
จากเนี่ยผม
จาก
จากพี่คิกดัมเมอร์นะครับผม
โอ้จานคิกส่งยังมาให้เนาะ
ไม่รู้ครับ เฮ้ยกีตาร์
โอ้มีแต่กองใหม่ครับพี่น้อง
แกไม่ได้หรอ
มีแต่ แกะกล่อง
แกงไหนวะ
ค่อยว่าค่อยซุ่มแกะกล่องผู้เดียว <laughs> มีแต่ผู้แกะกล่องมานี่3 คนละ
เขาไปซื้อเขามาให้ยังนี่กล้องนึงอ่ะ
เข้ากล่องบ่
มีแฉ มีอะไรเนี่ยขาแฉ
โอ้ครับพี่น้องลุ้นลุ้น
มี มีแต่ของที่อยู่ข้าง
ลุ้นลุ้นสิมีหยัง
ใจของคน
ไอ้ ใส่แกเนี่ย
ห้ามีด มีมีดบ่
กันตรงที่หัวใจจะได้ไหม
เนี่ย
โปรดมองให้ลึกถึงข้างใน
แม่บ่ล่ะ
ฉันมีอะไร เธอ
โอ้แกะกล่องยังเนาะ
ใจของเธอฉันเก็บรักษา
แกออกมาปรากฏว่าเป็นเป็ดหน่อยเนาะตุ๊กตาเป็ด
ไปสิไปงูแล้วไปงูไปงู
ก็สิปล่อยงู
ฉันยอม
โอ้ลุ้นกันลุ้นกัน โอ้สองคนแกะ
ง้อ
เอ๊ะขยะ
โอ้ จะบอกนะแกะออกมามีแต่คอนไม้คือในข่าว
ยิงกระป๋อง กูได้ยิงกระป๋องครับ
โอ้จะได้สองกันดึงสองคนช่วยกันดึง
จะได้ไหม มองให้ลึกถึงข้างใน
โอ้ แกะแล้วแกะแล้ว
โอ้
อ๋อดึง
โอ้ มันยังเนาะครับพี่น้อง
มีขาอยู่
โอ้เสียครับ
โอ้พระธาตุ
เสียครับเสีย
โอ้ได้แนวเดาไหม
แส โอ้
นักแท้ นี่ได้แนวเดาได้แนวเดา
มีอย่างน้อยในกล่องวันนี้
ได้แนวเดาครับ
แนวดาวอะ
ได้แนวเดา
แนวตึม โอ้มีอย่างน้อยในกล่องตัวนี้
ไม่กอง
ไม่กล่อง
อ้าว
เนี่ยครับขา
เป็นไรวะ
โอ้เอา
โอ้
มีแต่ผู้แกะกล่อง โอ้ขา ได้ขาใหม่อีก
ได้โปรดมองกันตรงที่หัวใจจะได้ไหม โปรดมองให้ลึกถึงข้างใน จะมีอะไร
สิ มันครับเดี๋ยวออกมามันมีครับเดี๋ยว เครื่องมันติดบ่เครื่อง ฮะ ฮะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อ๋อติดเพลง
ใช่หน้าครับ
มีว่าตายไปตายแท้ๆเลยเปิดปาดคอเลย
ไม่นี่เราเจอทีมเขาป้าครับผม
ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว
เดียว
ปัดติดบ่ เครื่องมันติดบ่มัน
โอ้จันต่อ
อัน
เออเดี๋ยว
แกะกล่องกันทั่วหน้า โอ้ พระธาตุใหม่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วอันนี้
เหลือกีตาร์สองบัดนี้
โอ้กีตาร์ก็ใหม่ไปนี่โอ้โห ได้กีตาร์ใหม่อีก
แตก
กีตาร์ใหม่เคสใหม่
คือเป็นสัตว์
หืม
ว่ามันพยายามใส่บัดนี้
เสียงจักรจันทร์
แต่ต่อ เสียงหัดดู มือมันของเจ้ามือ อันต่อของเจ้ามือจังไรอยู่ เอาไปนั่นนี่เด้
วาย จวดกันนะ
เอาไปไปเด้อ ต่อเอาไป มานี่ของกีตาร์สองเสียงหัด เสียงหัด เป็นไงล่ะ
เป็นจังซั่น มือผมไปถือแค่เลย